ไปไหนมาวะ
กูโฟกัสมา
ตายไปมีคนลง โอ้เว้ย ลงลงล่างตัว
Enemy dropping into the A O.
วางไม่มี
ก็แตกก็แตกก็แตก
ดาวดาวดาว
โอเคโอเค
Enemies.
โอเคโอเค
Enemies in the area.
ให้บอลรอดแล้ว
ไปไหน เอา
เฮ้ยฮอมาฮอมาหาเราหาเรา
กำลังไปกำลังไป
โอ้ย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 เฮีย
กำลังไปกำลังไปทุกคนเดี๋ยวเราไปซื้อสาย
อยู่
เอาไปเขา
อยู่ตรงกลางชิดซ้ายละอยู่ยึดธงละยิง สวย
ก็ของกันก็ของเปิดมันลงมา
Stand by for redeployment.
เดี๋ยวเราไปซื้อสาย
อยู่
เอาไปเขา
อยู่ตรงกลางชิดซ้ายละอยู่ยึดธงละยิง สวย
ก็ของกันก็ของเปิดมันลงมา
Stand by for redeployment.
Hostiles in the area.
ดาวดาวเข้าไปซ้ำได้
ตามระวังครับ
เฮ้ยมันมันชุบตัวเองชุบมันชุบไอ้เฮีย
ตามละ
หมดละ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 เต็มเลย
ข้างนี่เดี๋ยว
Marking way.
ทางนี้ทางนี้
Negative. Cancel
อยู่นี่เต็มนี่ เดี๋ยวไม่เห็นนะ
บ้าน
ดาวสองละ
ดาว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 
โอ้โห เฮ้ย
Soldier, win here and you return to the front line. But if you lose, you're done.
อยู่เลยแต่
Time to earn your freedom, soldier.
หลอดละกู ล้ม
You gave them a
โดนไงวะ
ล่อให้
Target down! You eliminated the
โอ้
target. Good job.
พอแล้วพอแล้ว
Mark the helo for us.
สี่เมตรสี่เมตร
Moving out. Never mind.
ไหนวะอาม
ผมไม่เห็นว่ะพี่
เก็บแล้ว
ผมไม่มีเลย
เอาเอาอะไรนะ
โอ้ยโอ้ย
ตะแผ่น
มีมีห้ามีไม่ห้าเดี๋ยวเดี๋ยว
Make for target location.
ไหนอะ
เอาตายตายตายฆ่าฆ่า
ตรงไหนอะ เชี่ยด้านในนู่นเหรอ
ก็แตกก็แตกก็แตกตายแล้วซ้ำซ้
อ๋อนี่นี่คนหนึ่งนี่คนหนึ่ง
อ๋อพี่
นี่เห็นนี่เห็นนี่เห็นโอ้ย
Mark the target.
โอ้
นี่ตัวนี่ตัว
Enemies in the area.
ไม่มีแล้วนะตอน
ตีนนะมึงกวนตีนมึงกวนตีนนะมึงไอ้เหี้ย
ตายแล้วใช่ไหม
ฟิลิปปินส์คนฟิลิปปินส์
โอ้โหเซ็งว่ะ
Your teammates sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
ไม่คือช่วยยิงอยู่
They'll fight for a chance to redeploy.
โอเคโอเค
Target is down. Well
เดี๋ยว
แม่งโชกกันพอดีเป๊ะ
Target down.
ตัวนี้ตัวนี้ตัวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Moving.
ไม่ต้องไปช่วย
Your teammates sent to the gulag.
โอ้ยเหี้ย
They'll fight for a chance to redeploy.
โอยโอยลงมาพ่อ
ตายไหมนะ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนสาสา
เดี๋ยวปิ้งหน่อยปิ้งหน่อย
Enemy soldier
ช่วยฮะด้วยกัน
เหี้ย
ตีเสาตีเสา
โอยลงมาหาพ่อโอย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 เหี้ย
มันมันโดดโดดลงไปด้านหลัง
ไม่ตะกร้าที่ซื้อเมื่อกี้หมดแล้วใช่ไหม
เฮ้ยลงว่ามแล้วลงว่ามแล้วลงว่ามแล้วตรงนี้
ตายละตายละโดนห้าซอยเฮ้ยมีคนโดดว่ะ
โอ้โห
นี่เนี่ยเดี๋ยวต้องรีบโดดแล้วนี่ดาวแล้ว
แกแกแก
ข้างหน้าเรามีนะเต้ย
โอ้เพื่อน
ตายไปมาไปจีกู
Vendor marked.
They're on me.